โอเคก็กราบสวัสดีกันนะฮะทุกคนครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งเก้า เซิร์ฟไทยนะผมนะ แล้วก็เซิร์ฟจีน เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับผมนะ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ เอ่อลิ้นพันอีกแล้ว <laughs> ไม่เป็นอะไรเนี่ยทำคลิปทีไรลิ้นพันตลอดนะผมนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีวันหนึ่งนะผมนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราได้เป็นตั๋วม่วงมาสิบใบนะครับผมนะ อ่า ตั๋วม่วงเนี่ยถามว่าผมจะเอาไปสุ่มอะไร ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะผม ผมต้องการกาบองเหล็กนะผมนะ ดูซิว่าตั๋วสิบใบเนี่ยจะทำให้เราได้กาบองเหล็กหรือเปล่านะผมนะ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปสุ่มเนี่ย เราก็ต้องมีการลีลานิดๆหน่อยๆในการสุ่มนะผม นั่นก็คือการดูอันดับของผมนั่นเองว่าตอนนี้พลังลบของผมและตัวละครผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะผมนะ อ่ะ เรามาเริ่มกันดีกว่าผม ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับผมนะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยทำรูนอ่าพลังชีวิตนะผมนะ ก็เลยมีพลังเด้งขึ้นมาในพอแบบพอประมาณแล้วกันนะ ใช้คำว่าพอประมาณแบบพอสมควรเลยนะผมนะ เขาก็เลยขึ้นกันเยอะนะผมนะ อ่า แต่เรายังไม่ได้เปิดไง ไม่เป็นไรครับผมนะ อ่า ส่วนอันดับเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกของผมอันดับผ่านด่านนะครับ ส่วนตัวละครสุดแกร่งนะผมจะเป็น จี โฟร์ และอยู่อันดับที่เลขสวยเช่นเคยผมนั่นก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะผมเป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนั่นเองนะผมนะ ส่วนกิลเนี่ยยังอยู่อันดับที่สิบห้ายังไม่ขยับนะผมยังไม่ตกยังไม่ขึ้นนะจ๊ะ แล้วก็ยังไม่ได้รวมเซิร์ฟด้วยเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าอันดับผมอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ถ้าใครที่อยากเข้าเซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งเก้าเนี่ย ก็สามารถที่จะเข้ามาได้ผมผมยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะ อ่า โอเค จากต่อไปก็เป็นตัวละครของผมแล้วกัน ตัวละครตอนนี้ผมมีอยู่ทั้ง จี โฟร์ นะผมนะ แล้วก็เด็ก ยู อาร์ นะผมอย่างที่ทุกคนเห็นนะผมมีจำนวนที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็พอเล่นได้ผม แล้วก็ได้มิโนซ่ามาด้วยผม ใครที่ถามว่ามิโนซ่าเนี่ยผมพี่ได้มาจากตอนไหนอะไรอย่างนี้ก็สามารถที่จะไปดูย้อนไลฟ์ของผมได้ผมนะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าไลฟ์ไหน แต่ก็ลองดูแล้วกันนะผมนะ ว่าผมอยู่ไลฟ์ไหนเนาะ ก็ถือซะว่าสุ่มๆไปแล้วกันนะผม ส่วน login เช็ครายวันเรียบร้อยแล้วผมนะ แล้วก็ได้เป็น อ่า อ่า ตัวอะไรมาเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ขอดูแป๊บหนึ่งนะ ผมได้เป็นเด็กนะผมนะ เด็ก ยู อาร์ นะผมนะ แล้วก็ได้โบนัส ได้เงินประมาณหนึ่งแสนนะผมนะ อ่า ได้เงินมานิดหน่อยนะผม โอเค เดี๋ยวผมขอไปทำ quest ก่อนนะทุกคนนะ เฮ้ย ก่อนจะไปทำ quest แป๊บนึง อ่า อัปเดตตัวดำกันสักหน่อยครับผม ตอนนี้ตัวดำให้ search แล้วผม เพราะว่ายุงแดงมาแล้วทุยไม่ใช่ยุงแดง ยุง ยู อาร์ มาแล้วผมนะ ตอนนี้ตัวดำของผมอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดใบนะผมนะ แล้วก็ตัวอาวุธสี่สิบสองใบ ซึ่งผมจะเอา return ราชาเทนลึกตอน return เท่านั้นนะผมนะ ผมจะไปทำอาวุธสามดาวนะผมนะ อ่า แต่ตอนนี้ก็ อ่า น่าจะเอาตัวนั้นไปก่อนนะผมนะ ก็คือราชาเทนลึก ตอนแรกผมกะว่าจะเอา part สอง แต่ก็ยังชั่งใจอยู่ครับว่าจะเอา part สองดีไหม เพราะว่าถ้าผมเอา part สองนะผมก็จะไม่ได้ เอ่อ ทางด้านของ อ่า อะไรว่ามันชื่ออะไรนะอ่าซอมบี้แมน ยู อาร์ นะผมนะอ่ะเดี๋ยวดูกันต่อไปนะผมนะถ้ามาปุ๊บผมน่าจะตัดสินใจได้แล้วผมก็รอดูการตัดสินใจของผมกันละกันนะผมนะอ่ะก็น่าจะไม่มีอะไรให้ผมอัปเดตตรงนี้แล้วนะผมนะอ่าเดี๋ยวขอดูก่อนกิจกรรมเผื่อมีนะผมนะกิจกรรมมีไหมเอ่ยอ่ากิจกรรมวันนี้นะผมเป็นกิจกรรมคูณสองนะผมใครที่อ่าปั๊มเงินปั๊มอ่ากระป๋อง อี เอ็กซ์ พี หรือว่าจะปั๊มเป็นอ่าสมุดฝึกฝนเนี่ยก็รีบกันทยอยใช้กันนะผมนะมีตั๋วเท่าไหร่ก็ยัดแม่งทั้งหมดไปแล้วผมอย่าไปเสียดายนะผมนะกิจกรรมคูณสองเนี่ยมันจะมาแค่เดือนละครั้งดีไม่ดีก็สองเดือนละครั้งนะทุกคนนะอ่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันขนาดเล่นเกมนานแล้วนะ <laughs> ไม่ได้สังเกตไงอืม โอเคมาอยู่ในช่วงที่ทุกคนรอคอยนะผมว่าผมเนี่ยจะได้กระบองเหล็กในการปั้นตัวละครของผมเนี่ย ยู อาร์ หรือเปล่านะผมนะไม่ใช่ ยู อาร์ เอส อาร์ บวกนะผมนะขอโทษที่พูดผิดนะผมผมเป็นอะไรไม่รู้นะครับชอบหล่นนะฮะ มา กระบองเหล็กเนี่ยที่เราตามหากันอย่างยาวนานเนี่ยมันจะอยู่ใน ไอ ดี ของเราหรือเปล่านะผมนะทุกคนแน่นอนว่าเราต้องมีสูตรครับผมสูตรของผมคือ เลขไหนสวยที่สุดเอาเลขนั้นผมแต่วันนี้ผมอยากเป็นอันดับหนึ่งผมก็ต้องเซิร์ฟหนึ่งครับผมนะอ่าอันดับหนึ่งเฮียอะไรอันดับหนึ่งเกลือดูทรงนะโอเคเรามาเริ่มกันดีทุยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมนะโหแม่งลิ้นกูพันเยอะมากวันนี้โอเคเราจะนับมาแล้วทุกคนสาม สอง หนึ่ง ไปกันแล้วผมปุ๊บอ่าส่วนวิธีการสังเกตว่าได้ตัวละครซ้ำหรือไม่ซ้ำหรือได้ตัวละครที่ไม่เหมือนกันเนี่ยมันจะมีจังหวะกระตุกนะผมนะจำกับผมไว้อ่า เราจะรอผมสามจังหวะครับผมรอให้สตามะมันเรืองแสงครับผมเมื่อกี้หนึ่งรอบแล้วอ่ะสองรอบแล้วทุกคนมารอบที่สาม โอ้โหไม่กระตุกเลยทุกคนนะไม่กระตุกนะผมที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้คือมันไม่กระตุกเลยแต่ถามว่ามีโอกาสออกไหมมีโอกาสออกครับผมเพราะว่ามันแบบกระตึกอย่างนี้นะผมมันไม่ได้แบบกระตึกแล้วก็ตึกอะไรเงี้ยมันไม่เป็นอย่างนั้นทุกคนเข้าใจไหมอ่ะเราดูว่าเราจะได้ของสีทองกันหรือเปล่านะผมนะอ่า ดูสิปึ๊บอืมเฮ้ยสีทองออกเว้ยแต่จะได้ตัวอุ้ยสีทองสองตัวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเมื่อกี้ พาเจ้าไป มาของพวกเรา เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดหลุดเลนหลุดเลนโอ้ แคปหน้าจอเลย ทุกคนมันหลุดเลย ไอ้โหไอดีเซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งเก้าทำไมมันดวงดีวะแต่มันมันดวงดีแบบผิดวิธีอ่ะ โอ้ยผมต้องทำซอมบี้แมนปะเนี่ย โอ้โหแม่งกู กำลังบอกเลยว่าซอมบี้แมนเนี่ยจะเอาดีไหม ยู อาร์ โอ้ถ้ามันออกอย่างนี้ต้องเอาแล้วทุกคนนะโหแม่ง เฮ้ยมึงออกมาได้ยังไงแล้วตัวละครซอมบี้แมนผมมีปะผมดูก่อน น่าจะไม่มีใช่ไหม ไอ้เหี้ยไม่มี โอ้แล้ว ไม่มีสองตัวเลยโอ้แล้วแม่งหลุด rate ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยหลุด rate ทุกคน โอ้อะไรอ่ะวันวันก่อนอ่ะผมเอาอันนี้อาชุบล่าใช่ไหมผมก็ได้ลูกแก้วของไอ้ตัวนี้มาแล้วพอผมเลือกตัวนี้แม่งเอาเป็นตัวนี้มา what the fuck ไอ้ดีดมึงอะไรกันครับเนี่ย คือถ้ากูจะเอากระบองเหล็กคือกูต้องเลือกไอ้ตัวนี้ใช่ไหมมันถึงจะออกนะฮะ มันหลุด rate ทุกคนส่วนรอบก่อนที่ผมสุ่มตัวนี้เพราะมันการันตีทุกคนแต่ว่าการันตีในเนี้ยมันก็มีทั้งโอกาสออกแล้วก็ไม่ออกเข้าใจไหมทุกคนแต่มันออกไงตอนนั้นน่ะเออไอ้เชี่ย โอ้โหแม่ง อะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคน อะไร พี่ไม่เข้าใจ ไอ้เหี้ย อู้ยังยังฮะ หลุดเลเฉยเลยทุกคน อ่ะเรามาดูความสามารถของซอมบี้แมนก็ผมเรียกร่าง เอส อาร์ บวกกันดีกว่าผมไหนๆก็มาแล้วผมนะอ่ะพูดถึงกันหน่อยแล้วกัน โหแม่ง มายังไงครับเนี่ย อ่ะ skill ulti นะผมนะโจมตีต่อเนื่องสี่ครั้งกับศัตรูแถวเรียงนอนนะผมนะสร้างความเสียหาย สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าพลังโจมตีนะผมนะเพื่อนร่วมทีมแถวเดียวกันเนี่ยจะได้รับกำนำความเพิ่มความเร็วนะผมเช่นความเร็วของเท่ากับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของซอมบี้แมนนะผมนะก็คือความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะผมนะหากความเร็วของเพื่อนร่วมทีมสูงกว่าความเร็วจะไม่เปลี่ยนแปลงนะผมนะต่อเนื่องหนึ่งรอบนะผมนะอ่า ส่วน skill ติดตัวเนี่ยก็คือเริ่มต้นสนามเนี่ยจะได้รับอ่ากำนันความเร็วนะผมนะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะหรือถ้าอ่าเหมือนว่าอะไรวะขอดูกับเป้าหมายฮะหลังมีความเร็วน้อยกว่าตนเองอ๋อถ้ามีความเร็วน้อยกว่าซอมบี้แมนจะได้รับโบนัสความเสียหายนะผมนะ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ แล้วก็เหมือนว่าจะสามารถฟื้นคืนชีพได้ใช่ไหมตัวนี้ก่อนเริ่มต้นการต่อสู้ซอมบี้แมนจะกระตุ้นฝั่งตัวเองนะผมนะเมื่อเริ่มรอบจะได้รับพลังงานโบนัสนะผมนะสองจุดนะผมต่อเนื่องสาม turn เมื่อตนได้รับความเสียหายสาหัสนะผมนะ <coughs> จะปล่อยเกิดใหม่นะผมนะเมื่อเพื่อนร่วมทีมเนี่ยยังอยู่ในสนามเนี่ย ก่อนจะเคลื่อนไหวนะผมนะตนเองอ่าครั้งถัดไปจะฟื้นฟูเลือด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดผลได้สูงสุดสามครั้งนะผมนะอืม ก็ประมาณนี้นะครับผมนะอืม โหไม่ แล้วสรุปกูจะเอาตัวไหนกันแน่เนี่ยไอ้เหี้ยมันมันดีทั้งสองตัวทุกคนทุกคนต้องช่วยเรียกผมแล้วล่ะนะระหว่างซอมซอมบี้แมนนะผม เอส อาร์ บวกนะผมนะกับกระบองเหล็กทุกคนคิดว่าตัวไหนมันดีนะผมก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะผมผมอยากรู้ความคิดเห็นของแต่ละคนนะว่ามีข้อดีข้อด้อยข้อเสียยังไงเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะผมนะอ่า โหแม่งสาภาพนะครับได้ ไอ้ฮี่กูรั่วเลยน้องชาย มัน มันถามว่าดีใจอะมันก็ดีใจแต่มัน <laughs> มันก็จะกลายเป็นสองจิตสองใจอะทุกคนเข้าใจไหมโอ้ไอดีนี่แม่งสุดยอดจริงๆไง โอเคมาเราไปเซิร์ฟเวอร์จีนย่อกันดีกว่านะผมนะว่ามีอะไรให้เราได้สุ่มบ้างผมเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีอะไรให้สุ่มแล้วนะครับโอเคงั้นเราไปกันเลยดีกว่าครับผม let's go ไปเซิร์ฟจีนดีกว่าแม่ง โอเคตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วทุกคนนะหลังจากที่เราโดน motherfucker เข้าไปแล้วผมต่อยเข้าไปที่หน้านะ <laughs> โอเคในเซิร์ฟจีนนะผมผมก็จะสุ่มตั๋วม่วงเหมือนกันนะผมนะอ่าเหตุผลที่ผมต้องสุ่มตั๋วม่วงนะเพราะว่าอ่าผมต้องการเป็นเมลสกาดนะผมนะเพราะว่าผมจะเอามาเปิดไอตัวนี้นะผมนะนี่ อ่าอาวุธของเมลสกาดนะผมนะเท่าที่ผมลองไปอ่านมานี่คือดีมากเลยนะผมนะโอเคส่วนเราจะไปซื้อตั๋วม่วงตรงนี้นะผมนะอ่านี่นี่นี่ <coughs> ไปซื้อตรงนี้นะผมนะอ่า หลายคนบอกว่าเอ้ยพี่ทำไมพี่ไม่เก็บเอาไว้พี่พี่ไปเก็บแบบว่าเอา rune ใหม่ดีกว่าอย่างเงี้ยคือทุกคนต้องเข้าใจอย่างงี้ทุกคน rune ใหม่อ่ะเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยมันก็จะมีการเอ่อให้เราเล่นกิจกรรมนะผมนะผมมั่นใจว่ายังไงมันก็ต้องมาในสักวันหนึ่งแค่ว่าอาจจะนานนะผมนะเพราะฉะนั้นผมไม่รอนะครับผมนะและอย่างเวลาผมเล่นเกมนะผมไม่ซีเรียสนะครับเพราะฉะนั้นก็อ่า อ่าแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนแล้วกันผมบางคนอาจจะเก็บไว้แต่ของผมขอไม่เก็บกันละกันนะผมเพราะว่าผมอยากเล่นตอนนี้เลยนะผมนะอ่าส่วนอีกอย่างหนึ่งเราก็ตามพวกที่แบบตึงๆมาได้อยู่แล้วเล่นเอามันเล่นเอาสนุกดีกว่าครับผมเชื่อพี่นะอืมไป ไม่ต้องพูดเยอะเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าว่าเซิร์ฟจีนเนี่ยเขาเนี่ยจะให้อะไรกับเราเหมือนเซิร์ฟไทยหรือเปล่านะผมอ่าสิ่งที่เราจะได้คือเกียวสมาร์ทนะผมนะ มาดูซิว่า เราเนี่ยจะหลุด rate หรือเปล่านะผมนะหรือจะเอาเป็นโกดิบาร์ก็ได้เหมือนกันครับแต่ว่าเราต้องเอาตัวนี้เนาะโอเค มาแน่นอนผมทำสูตรนะผมนะสูตรลับสูตรรูตูสูตรรูเตียวนะผมนะก็เมื่อกี้เหมือนว่าเซิร์ฟหนึ่งเนี่ย อ่าไม่ใช่สายที่หนึ่งเนี่ยของไทยเราเปิดไปแล้วเพราะฉะนั้นการที่เราจะเปิดต่อเนี่ยมันยากนะผมนะเพราะอะไรเพราะว่าเราเปิดไปแล้วดวงเราไปกันเลขหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเลขสามครับผมอ่ะทำไมถึงไม่ไปเลขสองครับผมเพราะว่าเลขสองเนี่ยมันอยู่กลางๆแต่เราเป็นคนที่มั่นใจเราอาจจะอยู่อันดับสามตลอดไปก็จริงแต่ในอนาคตเราจะขึ้นสอง หนึ่งนะผมนะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำสูตรแบบนี้ครับผมนะเอาละสูตรที่ผมจะทำก็คือแบบนี้นะผมนะจิ้มจิ้มจงจองจิ้มจิ้มจงจองปุ๊บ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  แล้วก็รอจังหวะครับผม รอจังหวะเรืองแสงให้มันลงมาเมื่อกี้ลงมาแล้วรอบหนึ่งรออีกหนึ่งรอบครับทุกคน ลงนะผมลงให้โดนตาผมอย่างนี้ครับผมอ่า อ่าอันนี้ไม่รู้กระตุกไหมครับแต่ลองดูครับผมปุ๊บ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 โอ้โหเกลือนะผมนะเกลือเละเทะกันเลยทีเดียวนะผมนะ เซิร์ฟจีนเล่นกูแล้วเซิร์ฟจีนเล่นกูแล้วล่าสุดนะผมเซิร์ฟจีนเล่นแล้วนะผมนะเปิดอีกหนึ่งใบครับผม โอ้โหเซิร์ฟจีนแม่งเล่นกูแล้วดวงกูหายไปแล้วทุกคนโอ้โหสาภาพ โอเคไม่เป็นไรผมก็เพิ่มเลขนำโชคไปแล้วกันนะผมนะโอเคเรามาดูอันดับกันดีกว่านะผมว่าอันดับผมเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะผมตอนนี้ผมอยู่อันดับที่เก้าสิบสามเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะจ๊ะ ส่วนผ่านด่านอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกนะผมนะส่วนฮีโร่สุดแกร่งตอนนี้ขึ้นมานิดนึงครับผมก็คืออัศวินจักรกลของผมนั่นเองอยู่ที่ร้อยหนึ่งนะผมนะอ่า แล้วก็ อ่ากิวอยู่ที่อันดับห้าผมโอเคแล้วก็อ่า คืนนี้นะผมนะอ่าไม่ใช่คืนนี้ประมาณตอนเย็นนี้ทุกคนนะห้าโมงเย็นนะเรานัดกันแล้วนะว่าเราจะไลฟ์สดนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมากันด้วยนะครับลืมบอกตอนต้นคลิปเนาะแต่ไม่เป็นไรผมก็บอกมาท้ายคลิปกันละกันนะผมนะ โอเคใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างๆบนหน้าจอเป็นรูปสีดำด้วยนะครับคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนนะครับผมนะ อ่าไหนดูซิตั๋วนำเรามีเท่าไหร่แล้วเซิร์ฟจีน เซิร์ฟจีนมีอยู่เจ็ดสิบห้าใบครับผมตั๋วอาวุธสิบหกใบและตั๋วแดงอีกสามใบนะผมนะโอ้โห ของโคตรเกลือแล้วผมนะส่วนตัวละครนี่ก็ยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะผมนะเพิ่มเติมคือกรอบแดงสามตัวแค่นั้นเองนะผมนะ ส่วนอนาคตก็เดี๋ยวปั้นกันไปเรื่อยๆครับผมผมต้องการทีมสายพลังเอ่อสายพลังตัวเนี้ยเนี่ยสายพลังจิตนะผมนะเปลี่ยนเป็นวัคซีนแมนนะผมนะเพราะว่าวัคซีนแมนเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วในยุคนี้ผมอยากเปลี่ยนแล้วเนี่ย ก็ต้องรอกันอีกนะผมนะ โอเคใครชอบคลิปวันนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับโอเคผมขออนุญาตขอตัวก่อนนะผมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปละโอ้โห วันนี้มาเร็วไปไวเอ้ยวันนี้มาเร็วไปไวแต่ว่ามาบอกข่าวก็คือไลฟ์สดครับผมตอนเย็นเจอกันครับ let's go.